E คุณแม่ซักผ้าคุณยายสระผมลูกอมโบดาสีฟ้าคอเกต สบู่วิเศษตีนตี A B C D E F G H I K L P Q R S T U V W X Y S T N Y N Y A B C H I Y U E C M C O C O I U T L U T ไร เลย
ไม่มีอะไร ปลื้มปลื้มภูมิใจเอาร้องต่อ
หนึ่งสองสาม เอาเพลงอะไรคะ
เอาทวิงโกได้ไหม
ไม่ใช่
เอา
เอา C O C O A U T C O C O R U T R U T C O C O R U C O C O R U T C O C O R U T R U T C O C O R U T R U T C O C O R U T R U T
ร้องอะไรได้อีก
C O C O
เพลง เพลงอะไรนะที่โฮญ่าเพิ่งร้องได้ล่าสุดเนี่ย
อะไร
เพลง
อะไร เป็นอะไร
ทวิงโกร้องไม่ได้เหรอทวิงโก
ทีโกทีโกทีโอตา ฮาวาเดวะอีไอ อาโบเดวะโซไฮ ต้องทำแบบนี้ไม่ใช่แบบทำแบบนี้นะ
อ่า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 
ทำแบบนี้นะ
อืม
ทีโกทีโกทีโอตาฮาวันเดวะอีไอ อาโบเดวะ was so high ได้แม่ได้แม่ โอตา ฮาวันเดวะ was you I อาโบเดวะ so high ได้แม่ได้แม่ อี ตาทีโกทีโก ทีโอตา How wonder what you are Above the world so high ได้แม่ได้แม่
In The sky.
ดาดา ทีโกทีโกที ตา How I the was you are Apple the was so high ไดเมทีโกทีโกตา ทีโกทีโกดา ทีโกทีโกดา
เออโอเคแล้ว I love you อ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ I love you
ทีโกทีโกที ตา How I the was you are Apple the was so high ไดเมไดเม ตา ทีโกทีโกทีโกตา How I the was you are Apple the was so high ไดเมไดเม ตาทีโกทีโกทีตา How I the was you are
โอเค bye bye
Bye bye.
วันนี้พอแค่นี้นะคะ
1 2 3 C O C O เอาเพลงอะไรคะ
<laughs> ยังไม่จบอีกเหรอ bye bye ยัง bye bye ท่านผู้ชมยัง
ยังไม่บายบายบาย
อืม
เดี๋ยวจะเอาเพลงอะไรคะ
อ่ะแล้วหนูชื่ออะไรหนูแนะนำตัวยังหนูชื่ออะไรคะ ชื่อน้องอะไรคะ
โฮย่า
ชื่อน้องโฮย่าเหรอคะ
ค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนคะ
เป็นกอลี่
ลอรี่ อยู่ห้องอะไรรู้ไหม
ห้องครูครู
คุณครูชื่ออะไร
ครูครูลาล่า
คุณครูลาล่า <laughs> พอยังบ๊ายบาย
ยังไม่บายบาย
ฮะ
ทีโกทีโกทีโกตา บาเตอวันยู